เจ้านายถ้าเกิดเจ้านายติดเกาะเจ้านายจะคิดถึงใครไปก่อนคนแรก
ก็คิดถึงตัวเองไง
อ้ายคิดถึงเขาด้วยเหรอ
ไม่ใช่คิดถึงตัวฉันเองเฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Minecraft Deadly World เรากลับมาแล้ว เย้โอ้โหตื่นเต้นจริงๆเลยครั้งนี้เดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างสะพานนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยโอ้ดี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 แล้วก็ไปเก็บทรายดูดมาด้วยนะใส่ดึดใส่ดึดก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะขยายตรงนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับแหมอ่าโอ้โหเฮ้ย
ปลาวาฬโอ้โหไม่ถึงเขาใช่ปะไม่ใช่คนดู
โอ้โห
สักวันเดี๋ยวฉันจะตัวใหญ่เหมือนปลาวาฬให้ได้เลยคอยดู
อืมจ้าเอ้ยจะมาเฮ้ยล่วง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 เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมีโอกาสใกล้ชิดกับปลาวาฬไหนดูซิลองเข้าไปใกล้ๆหน่อยแหมปลาวาฬปลาวาฬขอลองเข้าใกล้ปลาวาฬหน่อยปลาวาฬจ้าว่าไงจ้าเฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โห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 เหมือนเขาจะหนีเฮ้ยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมาดีมาดีมาดีนี่เราได้เห็นปลาวาฬแบบอือใกล้ชิดโอ้โหอีกนิดเดียวก็จะหอมแก้มกันแล้ว ไปไปไปกลับบ้านดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาห่างแบบนี้น่ากลัวครับไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรมาสอยเราบ้างไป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 นี่พอเรากด เอฟ ห้า เราจะได้เห็นตัวเองว่ายน้ำนะครับนี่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 
โตใครๆก็ว่ายได้
เอาแกลองว่ายไหมล่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อไปค้นหาดันเจียนแล้วก็ขุดหินเยอะๆเพราะว่าการสร้างสะพานนั้นต้องใช้หินมหาศาลเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนลงผมทำที่ขุดเหล็กแป๊บหนึ่งเพราะว่าเผื่อจะเจอเออเพชรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้างั้นเดี๋ยวไปไปทำที่ขุดเหล็กเสร็จแล้วถ้างั้นเราทำทางลงไปดันเจียนกันเลย คุณผู้ชมครับ โอ้โห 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 เสียงอะไรเนี่ย เป็นสัญญาณบอกว่านั่นไง มันไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ได้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตีบล็อกแล้วเอ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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  เสียงมันใกล้มากเลยครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยนี่มากลางวันแสกๆเลยเหรอ ดูเสียงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่เราเล่นคนเดียวนะทำไมมันมันทำไมมันตีบล็อกแล้วมันไม่เนี่ยเอางานเข้าแล้วครับคุณผู้ชมครับ Deadly World ไหม อย่านะโอ้ย ดูครับคุณผู้ชมครับ ดูสิฮะ ดูสิครับ ตีแล้วตีแล้วมันมันกลับคืนมาครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับเราโดนแล้วผมโดนแล้วเฮ้ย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 โอ้โห อืม นี่มันอะไรเนี่ย ยังอีกยังยังอีกยังอีกยังอีกยังไม่หยุดอีกยังอีกโถเอ้ย คือ คุณผู้ชมครับ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ เสียงมันแบบ เหมือนคนจะอ้วกนะครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนอ้าวขึ้นปุ๊บเสียงหายครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเอาแล้วแสดงว่าด้านล่างมันมีมันมี deadly เออเออด้านบนโอเคไหม ด้านบนโอเคไหมด้านบน โอ้โห เสียงอะไรไม่รู้ครับเหมือนมีอะไรอยู่ด้านบนครับคุณผู้ชมครับ มันร้องมันร้องโหยหวนครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเดิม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 กลับบ้านไปกลับบ้านไป เรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยใครเนี่ย
สวัสดีเจ้าค่ะ
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูเข้าบ้านก่อนลูกมาได้ไงเนี่ย
ขอโทษนะคะเจ้าค่ะ
เป็นเจ้าคงเจ้าขาอะไรหรอกข้างนอกอันตรายเข้าบ้านก่อนเร็ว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 
ขอโทษนะคะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปเจ้าขาเจ้าขาเอ้าเฮ้ยมายังไงเป็นยังไงเนี่ยลูกฮะ
พอดีว่าหนูหลงทางเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงทางเหรอลูกเกาะมันตั้งอือหือนี่หนูหลงทางยังไงลูก
คือแม่หนูทิ้งหนูเจ้าค่ะ
ทิ้งยังไงเนี่ย
ก็ drop airdrop เจ้าค่ะ
แม่หนูเรือเฮลิคอปเตอร์ drop airdrop ไอ้หนูไอ้หนูมาได้ไงอะลูก
ไม่รู้เจ้าค่ะ
อ้าวเมื่อกี้อย่าบอกหลงทาง
นั่นแหละค่ะเจ้าค่ะ
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้
หนูเป็น maid เจ้าค่ะ
เป็น maid อ๋อที่เป็นนักเวทปะ
นั่นมัน maid ค่ะหมายถึงคนรับใช้เจ้าค่ะ
คนรับใช้เหรอ เฮ้ยแจ้บ้านเรามีคนรับใช้แล้วเว้ย
เจ้าค่ะ
เฮ้ยเราจะทำไงเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกเฮ้ยเมื่อกี้มีความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีครับคุณผู้ชมครับ ใครเป็นว่ายน้ำเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยแก เฮ็ดยังกันน่ะ เอ้ย ชัดเจนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วไอ้กระปะกระปะเอ้ยกระปะโอ้โหงานเข้าไอ้หนูไอ้หนูดูดูดูโอ้โห งานเข้าแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนกลางคืนห้ามออกนอกบ้านเลยเนี่ยโอ้โหเออนี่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 หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อบราวน์ค่ะ
ชื่อบราวน์เหรอลูกโอ้โหบราวน์เป็นสีผมใช่ไหมสีผมสีน้ำตาล
ใช่เจ้าค่ะ
เออแล้วหนูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ก็ปัดกวาดเช็ดถู
อืมนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปัดกวาดเช็ดถูไม่ใช่ฆ่าไก่ลูกอ้าวแก
หนูเห็นว่าเป็นอาหารเจ้าค่ะ
อาหารอะไรแล้วเพื่อนฉันเฮ้ยหนูจัดการหรือมันจัดการวะเนี่ย
ไม่ใช่หนูนะเจ้าค่ะ
เฮ้ยแกจัดการเหรอใช่ อ้าวเฮ้ยขออภัยนะที่ฉันเอ่อใส่ร้ายหนูนะแกเอ๋ยแกฆ่าไก่มันฆ่าไก่มันฆ่าแจ้โทษโทษทีนะลูกนะเฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง แกเอ๋ย เอ้ยเอ้ยมันตีมันตีโอ้มึนมึนเลยมึนเลยโอ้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 มึนมึนไอ้หนูอย่าออกมาลูกอย่าออกมาเออป้าป๋ากำลังไฟไฟกับยาพิษ ไอ้พวกนี้มันมันจัดการแจ้ มันจัดการแจ้แบบอือ โอ้อยู่ตรงนี้เอออยู่ตรงนี้ก็จัดการได้โอ้โหมันโหดอะไรเยี่ยงนี้โอ้โอ้มันมาด้อมด้อมมองมองแล้ว โอ้โห เออเดินเป็นบ้านแกเลยนะอาจชักกระตุกอีกโอ้โหน่ากลัวมากโอ้โหคุณผู้ชมครับเออ เราต้องสูญเสียแจ้ไป โถเอ้ยทำไงดีเนี่ยแต่เราก็ได้น้องบราวมาซึ่งเป็นเมดครับ เราต้องให้น้องบราวดูแลบ้านแทนแจ้ โอ้ยแจ้ อภัยฉันด้วยนะ ฉันไม่สามารถช่วยชีวิตนายไว้ได้ หนูบราวลูก มาอยู่ตรงนี้นะลูกนะ งั้นเราถมตรงนี้กันครับคุณผู้ชมครับ รู้สึกว่ามันยิ่งน่ากลัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างที่จะโผล่มาอีกแถมใต้ดินเราก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ หนูบราวลูก หนูทำอะไรได้บ้างลูก
หนูทำได้หมดทุกอย่างเจ้าค่ะ
ถ้าพ่อสอนให้ลูกสู้ลูกจะสู้ไหม
สู้เจ้าค่ะ
โอเค อย่างน้อยก็มีหนูบราวครับไอ้หนูชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
เค้กเจ้าค่ะ
เค้กเจ้าค่ะ เค้กเจ้าค่ะไม่มีมีแต่เค้กเฉยๆอ๋อมันเป็นไอ้นี่มันเป็นคำคำพูดต่างๆโอ้เกิดมากันเต็มเลยครับทั้งๆที่ปักไฟนี่ไม่เกรงกลัวไฟบ้างเลยเหรอโถเอ้ยถ้างั้นแล้วก็เราต้องรีบทำเค้กครับแต่เค้กนี่ต้องใช้เอ่อ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ต้องใช้ต้องใช้วีทแล้วก็น้ำตาล sugar คง sugar cane โถเอ้ยต้องออกไปหาของแล้ว โอเคเดี๋ยวพ่อมาแล้วลูกนะแป๊บนึงนะ
เจ้าค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราต้องออกไปหาโอ้โห ออกไปหาของนะครับเดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอือเรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้เดี๋ยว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 เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วถอยไปกลับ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 ไปโถเอ้ยไม่เกรงกลัวไฟกันบ้างเลยไม่เกรงกลัวไฟกันบ้างเลยโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหา sugar cane อ้อยนะครับแล้วก็ทำเค้กเพื่อให้หนูบราวน์ได้อยู่กับเรานะครับเพราะว่าหนูบราวน์นี่บ่นถึงเค้กบ่อยมากเค้กเจ้าค่ะเจ้าค่ะนั่นแหละ เฮ้ย part นี้จะได้ทำสะพานไหมเนี่ยเจอหนูบราวน์เข้าซะก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรสะพานทำตอนไหนก็ได้เราต้องมาสานผันเอ้ยสานมิตร <laughs> สานมิตรกับหนูบราวน์ก่อนหนูบราวน์ก็ชอบกินเค้กครับโอเคครับเฮ้ยนกนางนวลโอ้โห มาอยู่เกาะนี้แล้วเหรอเฮ้ยแสดงว่าเกาะนี้มันอุดมสมบูรณ์ไงมันเลยมาอยู่โอ้โหโอ้โหด้านล่างโอ้โหด้านล่างนี่ปีรัญญาปะเนี่ยโอ้โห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 ไกลละไกลละไกลละโอ้โหโอ้โหไกลละโอ้โหแต่มันงับมันกรอบแล้วมันกรอบโอ้ยมันกรอบมันกรอบมันกรอบเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกลับกลับอย่าเพิ่งกลับกลับโอ้โหเฮ้ยไอ้ sugar cane sugar cane โอ้โหโอ้ยอ้าวโอ้ยเรือพังงานเข้าแล้วเรือพังโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโชคดีโชคดีเออเอ้ยโชคดีเราเจอจูก้าจูจูจู sugar cane sugar เราต้องว่ายน้ำกลับบ้านครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวในเมื่อเรามาถึงนี่แล้วเอาเอาทรายดูดก่อนครับเออ เฮ้ย เอาเฮ้ยลืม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 ผมลืมผมลืมว่ามันมันลืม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 เดี๋ยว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 มีอะไรสั่งเสียไหมมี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 เพราะฉันยังไม่ตายไง โอ้โหนี่ไงกับดักดักชีวิตตัวเองก่อนละนะโอเคครับเราได้ทรายดูดประมาณสามมันนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับ โอเคอ่ะยังมีตรงนี้อีกเหรอโอ้โห ไปฮะว่ายกลับบ้านครับโอ้โห เฮ้ยอะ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 ตัวอะไรอย่ามากัดนะไม่เอานะ <laughs> ไปละ มันน่าจะจับพวกปลากระบงกระเบนมาขี่ได้นะครับ <laughs> จะได้แบบว้าวแบบว้าวเข้าใจ feeling ไหมโถเอ้ยเรือมันช้าอย่างน้อยเราก็ได้ sugar cane มาฮะที่เหลือคือต้องปลูกข้าวแล้วก็ปลูก sugar cane แล้วต้องใช้นมแล้วก็ไข่ถึงจะได้เค้กมาโถเอ้ย เฮ้ยหนูเปล่านี่ไฮโซไฮโซมาถึงก็กินเค้กเจ้าข่าเจ้าข่าเลยแจ้มันอยู่มันน่าจะกินเมล็ดอย่างเดียว ถ้าเกิดหนูบราวน์รับใช้เราหนูบราวน์อาจจะต่อกรกับพวก Deadly World ข้างนอกนั่นก็ได้นะแถมใต้ดินเราก็ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอีกมันร้อง อย่างกับบานอ่ะเฮ้ยนี่มันไก่เนี่ย เฮ้ยไว้ก่อนช่วงนี้ไม่สนใจไก่ละสนใจน้อง maid เรามี maid ส่วนตัวดีใจ โอเคครับถึงโดยสวัสดิภาพถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอาทรายดูดไปวางก่อนแล้วกันนะครับโอเคเลยทรายดูดทรายดูดจะฮึบจะฮึบอาจจะฮึบเรียบร้อยเหลือตรงกลางไว้นะครับอ้าวนางนวลกลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วโอ้ แหมแซวนิดแซวหน่อยกลับมาเลยนะไปอยู่เกาะนั้นก็ได้เกาะนั้นไม่มี Wi-Fi โอเค โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะปลูก sugar cane เลยแป๊บแป๊บเรียบร้อยอ่า แล้วก็รอรอรออ้าวน้องเบลานี่หนูทำอะไรอะลูก
รอขุนเจ้าค่ะ
โอ้โห แม่น้ำตาแทบไหลไอ้แจ้มันมีแบบนี้ไหมเนี่ย ไอ้แจ้มันมีแต่คิดจะออกจะออก
หนูก็คิดจะออกเหมือนกันค่ะ
อ้าวเฮ้ยมันไม่ต่างกันเลยนี่หนูเบลาเอ่อป้าป๋ากำลังจะทำเอ่อไอเนี่ยนะเค้กนะหนูเบารอแป๊บหนึ่งนะลูกนะไม่ part นี้ก็ part หน้าลูกนะถึงจะได้กินนะลูกนะ
ค่ะรอได้เจ้าค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาไปปลูกคงปลูกข้าวก่อนครับโอเคตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะทำเป็นฟาร์มข้าวของเราเลยปึ๊บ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  เออรู้สึกว่าเมล็ดเราน้อยครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอากระดูกมาบดก่อนนะครับแล้วก็มาหว่านให้เป็นเกิดขึ้นหญ้าเยอะๆนะนี่ฮะแล้วเราก็จะได้เก็บเมล็ดจากตรงนี้กันนะครับโอเค มาเล็ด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  แล้วก็ขยายขยายขยายถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็นเมืองแล้วก็ออกมาเป็นฟาร์มนะฮะถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นต้องมีรั้วเยอะๆเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าป้องกันการบุกจากพวก deadly นะฮะคือผมไม่รู้ว่าจะเรียกตัวอะไรเอาเป็นว่าไอ้ตัวนั้นที่มันมาเนี่ยเรียกกับปะแล้วกันไอ้ตัวที่มันเปิดประตูได้นี่เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าเอ่อ invader แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีคือคิดชื่อให้เขาเลยแล้วกันนะฮะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเวเดอร์ได้ครับ I am your father เดี๋ยวๆคนละเวเดอร์ ตอนนี้ผมได้ดัดแปลงบ้านครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นบ้านยกระดับนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ซอมบี้มาก่อกวนนะฮะทางนั้นเดี๋ยวทางนี้เราจะต่อด้วย fence นะครับแล้วก็มุ่งตรงไปที่ฟาร์มของเราเลยนะฮะจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ส่วนน้องปราวก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืม เราต้องผ่านพ้นอะไรไปด้วยกันอีกเยอะเลยนะน้องเปล่านะพอแจ้ไม่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรมีแต่หนูคนเดียวป้าป๋าคงจะมีความสุขคือเหมือนแจ้ไม่อยู่รู้สึกล่าเริงครับ <laughs> เฮ้ยแต่แจ้ก็สำคัญนะแจ้ตายไปแล้วเนี่ย คือผมก็คิดนะนี่บ้านหรือศาลเจ้าไฟเต็มหมดเลย <laughs> รออีกหน่อยครับที่นี่อาจจะเป็นแมนชั่นไม่ก็คฤหาสน์ครับแล้วเราก็อาจจะมี maid เยอะๆนี่นี่หนูเปล่ามีคนอื่นอีกไหมนอกจากหนูอะ
ก็มีอีกเยอะเลยนะเจ้าค่ะ
เหรอโอ้โหอีกเยอะเลยเหรอมีใครบ้างอะ
ก็ประมาณสิบสองคนค่ะ
อืม
ตอนนี้เหลือเจ็ดคน
นี่คนแคระหรือเปล่าเนี่ยลูก โอ้แป๊บๆก็จะมืดแล้วปะโถเอ้ยเนี่ยอือหือแต่ไม่เป็นไรเราจะเอาเท่าที่ทำได้นะครับคุณผู้ชมครับแหม part นี้รู้สึกว่า เราต้องสูญเสียถึงเราจะสูญเสียแล้วก็ได้กลับมาครับได้อย่างเสียอย่างนะครับคุณผู้ชมครับจำไว้ไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรีๆเราต้องเสียใช่ไหมหนังนวล
ใช่แล้ว
โอเคมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วทั้งนั้นโอ้โหนี่ไงได้แล้วได้แล้วเหมือนแมนชั่นคฤหาสน์ขึ้นมาแล้วได้แล้วเหลือบูรณะครับแล้วก็สร้างสะพานนะฮะโอเคในเมื่อก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีตกลงไปในบ่อ บ่อใสดุดของเรา <laughs> ทั้งนั้นระหว่างรอผู้โชคดีเดี๋ยวเราจะสร้างสะพานแบบลวกๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ รอแน่ๆทำไมอะลวก มุกอะไรของเราอืมนี่สะพานลวกๆเออดีดีดีเออไอ้เจ้าไก่ตัวนั้นสงสัยต้องเป็นแจ้เวอร์ชั่นสองนะครับ อะไรแจ้
อะไร
มามานี่มานี่มานี่เออทางกลับบ้านอยู่นี่นะตรงไปเลยนะพอตรงเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอป้ายที่ชื่อว่าไซดุด <laughs> ลงไป เออได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ <laughs> อีกไกลกว่าจะถึง
อีกไกลแค่ไหนถึงจะกว่าใกล้ๆอะไร
ร้องให้มันถูกๆหน่อยเออ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าจะใกล้บอกที
ไม่ถึงเกาะใช่ไหม
ไม่ถึงสะพานนี่แหละอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไกลละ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 อาจจะมาฮึบโอ้โห
เอ้ออ้าวแล้วจะลงทำไมล่ะเนี่ย
รู้สึกตัวเปียกปอนก็เลยอยากจะลงให้ตัวเปียกปอนอีกรอบหนึ่ง
อืมเขามีจะ มีแต่ตัวเปียกแล้วขึ้นมาแห้งๆแล้วแกก็ลงไปอีกรอบหนึ่ง
ก็ทำไมอะความสุข
เออความสุขเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะไอ้ความสุขเนี่ยหลายลายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็สักพักก็จะได้รับทุกข์
ไม่กลัวหรอก
อืมเคยเห็นปลาฉลามกินไก่ป่ะ
ไม่เคย
ระวังอ่ะเร็วๆเนี่ยปลาฉลามจะชกไปเลย
ไม่กลัวหรอก ไอ้คนพูดอย่างนี้มันอยากให้มันโดนจริงๆเลยไอ้ไม่
โกงไม่กลัวหรอกนี่แกถามหน่อยเถอะแกมีอะไรกลัวกับเขาบ้าง
มีนะ
อะไรอ่ะกลัวอะไร
กลัวตัวเอง
ทำไมอ่ะ อ้าวเอ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนอีก <laughs> จะคุยอยู่กลับมาโอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลถึงเกาะแล้วครับคุณผู้ชมครับถ้างั้นเราจะรีบรีบรีบเฮ้ยเจอฮึบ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 ตอนแรกๆมาอย่างนี้ตอนนี้เริ่มเป๋แล้วครับ <laughs> เริ่มเบี้ยวบ้างบูดบ้างไกลแล้วครับคุณผู้ชมครับอีกนิดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับไกลแล้วครับไกลแล้วครับเฮ้ยไกลแล้วครับ อุ้ย ใกล้เชื่อมความสัมพันธ์เอ้ยเรียบร้อยครับใกล้แล้วครับหนีแล้วครับเฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ดีกว่าไอตัวนี้ดีกว่าโอ้ยเดี๋ยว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 ไอชายเดี๋ยวไอชายไอตัวนี้เวเดอร์ครับเวเดอร์มาแล้วเวเดอร์มาโอ้โห อ้ายสร้างปุ๊บมันมาปั๊บเลยเวเดอร์ใจเย็นๆนะเออค่อยๆคุยกันนะเวเดอร์นะค่อยๆคุยกันนะเวเดอร์วายวายตกนะวายวายฝากไว้ก่อนเถอะเออเอ้ยไปแล้วครับกลับบ้านแล้วครับสร้างเสร็จปุ๊บมีมาเลยบุกมาเลยครับไปดีกว่าฮะเอ้ยไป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 โอ้ยวิ่งวิ่งกลับบ้านเลยเฮ้ยแล้วบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยโถเอ้ย คือผมได้ยินเสียง เหมือนจะหาวก็ไม่หาวเหมือนจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับโอ้ เอ้ยไอ้ตกเฮ้ยน่ากลัวมากๆเลย Deadly World นะเอ้า มีผู้โชคดีมาแล้วครับพี่บ่าวครับพี่บ่าวคิดถึงจังหู้เลยนี่โอ้พี่ก็คิดถึงน้องเหมือนกันเนาะเฮ้ยพี่ตายเป็นอะไรตายนะอ้าวลงแล้วครับผู้โชคดีของเรา bye bye <laughs> สายดูดได้ผลด้วย <laughs> อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ทำสะพานนะครับสร้างฟาร์มนะครับแล้วก็ได้ mate มานะครับอ่ะลงไปลงไป <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะกลับเข้าบ้านกันเลย <laughs> ลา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  ว่าไงน้องเปล่า
สบายดีเจ้าค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เดี๋ยวเราจะทำป้ายผู้โชคดีก่อนนะครับเออแล้วเป็นอะไรกับประตูเนี่ยฮะเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเราป้าป่าสร้างเสร็จปุ๊บหนูค่อยออกไปเดินเล่นได้นะไม่ต้องห่วงนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดีมากอย่างนี้สิใช่ไหมพี่บ่าวพันพลื้น้องพันพลื้เออพันพลื้นะโอ้ยเราสร้างสะพานสานสัมพันธ์กับเกาะนู้นมันจะมีตัวอะไรมาสานสัมพันธ์กับเราไหมเนี่ย กลัวเหลือเกินโอเคผู้โชคดีของเราที่ตอบคำถามถูกใจถูกใจนะฮะเราไปดูกันว่าใครได้เป็นผู้โชคดีขึ้นไป และผู้โชคดีของเราที่ตอบคำถามได้โดนใจโดนใจนั่นก็คือน้องบีมเขาตอบว่าถึงจะดูด monster ได้แต่ก็ไม่ดูดสายตาให้หันกลับมามองคนที่มองลุงพีทั้งๆที่เขากำลังตกหลุมรักอาซาลบดี <laughs> อะไร ประเด็นคือรูปโปรไฟล์ครับโดนใจโดนใจกว่าคอมเมนต์เนี่ยครับดู <laughs> เอาละครับผู้โชคดีของเราก็คือน้องบีมนั่นเองนะครับแหมโดนใจโดนใจทั้งคอมเมนต์แล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับเอาละฮะน้องบีมได้ Third Glory ไปนะครับแหมเย่เย่เย่เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากร่วมสนุกก็อย่าลืมติดตามช่วงท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็ตอบกันเยอะๆนะครับเอาละครับบ๊ายบายครับ คำถามวันนี้ถามว่าคนรับใช้นอกจากรับใช้แล้วทำอะไรได้อีกใครตอบได้ใครตอบดีใครตอบเจ๋งรุ้นรับเป็นผู้โชคดีนะครับผมไปแล้วจ้า
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเออ